มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่บ้านเลขที่ หกสิบสองทับสี่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายไพรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้แก่ครอบครัวนางอารีจรพันธ์เจ้าของบ้าน ซึ่งได้รับความเสียหายบางส่วน และนางสาวสุดใจผู้บุปผา เจ้าของบ้านเลขที่ หกสิบสองทับสี่ หมู่ที่ หนึ่ง ซึ่งได้รับความเสียหายทั้งหลัง ซึ่งทั้งสองหลังดังกล่าวได้ประสบเหตุอัคคีภัย ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจำนวนสองหลังคาเรือน มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวนทั้งสิ้น หก ราย ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาทิเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ข้าราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอนครหลวง ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยด้วย